ว้าว สวนเยอะมากๆเลยนะครับ สวน
ที่นู่นนี่ไม้ลานครับ
อ๋อ
ไม้ลานลงมาน้ำจาง จะเข้าไปข้างในไหมพี่
ครับไปข้างใน
เนาะ ไปดูข้างใน
เอารถไปได้เหรอ
ไปได้ เพราะว่ารถมันอยู่นี่ตลอด
โอเค สวนข้าวโพดนะ โอ้หมู่บ้านเห็นหมู่บ้านเลย
อันนี้หมู่บ้านน้ำจาง
หมู่บ้านน้ำจาง
ครับ
อ๋อจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับเนาะ
ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นเขา ตรงนี้ก็จะเป็นสวนข้าวโพด ส่วนใหญ่เขาก็ ขับมอเตอร์ไซค์ลงแหละครับ
ครับ
มันจะลื่นนิดหนึ่งนะครับ
เอามอไซค์ขนเอาครับทองขน
เหรอ
ครับ
ถ้าเดินมันจะไกลใช่ไหม
ครับเดินมันจะไกล
แต่ทางมันลื่นมากนะครับ
แต่ช่วงนี้นี่น่าจะ
อะ
มีแต่อันนี้อ่ะพี่ ช่วงข้าวโพดครับ
อะไร อ๋อ
เพราะว่า มันเป็นช่วงปลูกเนาะ
มันจะเป็นโขดหินใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าไม่มีข้าวโพดอ่ะ
ครับ มันจะเป็นโขดหินแล้วก็ข้างล่างมันจะมีเป็นที่นา ขั้นบันไดนาข้ามบันได
อืม ช่วงนี้มีไหมครับมัดนา ช่วงนี้เขาปลูกนาใช่ไหมครับ
ปลูกครับ
อ่า
แต่เราจะไม่เห็นแล้วว่าอันนี้มันเพราะว่ามันปลูกข้าวโพดได้
ครับ
เพราะข้าวโพดมันสูงถ้าปลูกถั่วแดงนี่
เห็นเนาะเพราะว่ามันต่ำ
ครับ
โอ้แต่เท่านี้ก็เห็นหมู่บ้านหลายหมู่บ้านแล้วเนี่ย นะ อันนี้หมู่บ้านน้ำจาง
ครับ
เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับเนาะ
ครับ
ไปทางไหนครับไม้ลันปากตาม
ไปทางนี้ก็ได้ลงไปทางนี้ก็ได้
อืม
แต่ตรงนี้ทางไม่ดีแล้วครับทางนี้เขาจะใช้แต่ทางไม้ลานเนี่ย
อืม ต้องไปหน้าร้อนเนาะ
ครับ อันนี้เมื่อก่อนเป็นสวนถั่วแดงนะมาสวน แต่เดี๋ยวนี้เขาปลูกอันนี้นะ
มุมลับ
ครับมันสิ้นสุดแค่ที่นี่
ถึงแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะไป จุดชมวิวกันนะครับ โอ้แค่นี้ก็สวยมากแล้วนะเนี่ย
ถ้าไม่มีอันนี้เราจะเห็นนาขั้นบันไดเขาทำ
ข้างล่างใช่ไหมครับ
นาอยู่ข้างล่าง น้ำก็มันจะออกมาตรง ที่เราอยู่ข้างล่างเนี่ย น้ำของถ้ำนะ ออกมา อันนี้
ตอนนี้เราจะไม่เจออะไร
ไม่เจอแล้ว
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเดินลงไปก็ไม่เจออะไร
ครับ ไม่เจอแล้วเพราะว่ามันเป็นแต่ต้นข้าวโพดหมดแล้ว
ครับ งั้นเราก็ดูวิวตรงนี้เลยนะครับ
ครับ มีตรงนี้ได้ แต่ที่นี่มีก้อนหินยืนดูอยู่ด้วย
เดี๋ยวเราลอง ไปดูตรงนี้หน่อย ตอนนี้เรามาดูวิวนะครับผมตอนค่ำกัน นะครับก็จะชมวิวตรงนี้ โอ้โหสวย สวยนะ เห็นวิวหมดเลย เห็นภูเขาทั้งลูกเลย ตั้งแต่ทางนู้นมาเลย
ว่า
ตรงนู้นก็ เป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วเหรอครับหรือว่าเป็นของไทยอยู่ทางนู้นนะครับ
นั่นของไทยครับ ถ้าฝั่งของเขานี่ จะมีธงของไทยเรามาปักไว้อยู่
สวยมากเลยนะครับอ๋อนู่นไงนาข้ามบันไดอ่ะใช่ไหม
ครับ
เราจะเห็นวิว ภูเขา แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ โอ้เห็นแค่นี้ก็ อันซีนมากแล้วนะครับ คือวิวอลังการมากจริงๆนะครับเงียบสงบมากเลย ก็เป็นวิวลับนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ